สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้จะเป็นหัวข้อเตรียมตัวสอบอย่างไรให้ได้บรรจุข้าราชการครูนะคะ ซึ่งวิธีที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นเพียงอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้คุณครูทุกท่านได้บรรจุข้าราชการครูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูเทคนิคทั้ง 5 เทคนิคกันเลยนะคะ เทคนิคที่ 1 นะคะ จะต้องศึกษาเนื้อหาว่าจะต้องสอบเรื่องอะไรบ้างก่อน ซึ่งเนื้อหาที่เราจะต้องสอบก็จะมีทั้งภาคกและภาคขและภาคค แต่เนื้อหาที่เราจะต้องอ่านหลักๆเลยก็คือภาคกและภาคขใช่ไหมคะ เริ่มที่ภาคกเราก็ต้องศึกษาก่อนว่าในเรื่องความรู้ความสามารถทั่วไปก็จะได้แก่ ไทย คณิต อังกฤษ ลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดี ภาคข มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ ก็จะได้แก่วิชาเอก วิชาการศึกษา และกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิบัติงานนะคะ หลังจากที่เราได้ศึกษาเนื้อหาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำเนื้อหาที่เราศึกษามาจัดเป็นตารางอ่านหนังสือนะคะ ซึ่งการจัดตารางอ่านหนังสือมีหลากหลายรูปแบบมากๆ แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละคนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะแบ่งการอ่านหนังสือเป็น2แบบ แบบที่1 เป็นการจัดเวลาอ่านที่แน่นอน ในการจัดเวลาอ่านที่แน่นอนก็จะแบ่งออกเป็น2แบบนะคะ แบบที่ 1 ใน 1 วัน ในตารางอ่านหนังสือ จะต้องอ่านทั้งภาคกและภาคข ซึ่งเราก็จะจัดช่วงเวลาตามที่เราต้องการนะคะ วิชาละ1ชั่วโมง เว้นพัก1ชั่วโมง แบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนแบบที่2 ใน 1 วันในตารางอ่านหนังสือ จะอ่านภาคกในวันเสาร์อาทิตย์ และอ่านภาคขในวันจันทร์ถึงศุกร์ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะสลับอ่านภาคกในวันจันทร์ถึงศุกร์ ภาคขเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ตามที่คุณครูแต่ละท่านสะดวกเลยนะคะ หรืออาจจะมีแบบอื่นๆก็ได้ ซึ่งแบบนี้ก็จะมีคนส่วนใหญ่ใช้ในการจัดตารางอ่านหนังสือนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูแบบที่2นะคะ แบบที่ 2.2 จะเป็นการจัดเวลาอ่านที่ไม่แน่นอนนะคะ ซึ่งวิธีนี้ก็คือเหมาะกับคนที่มีเวลา ในบางเวลาแต่ละวันอาจจะมีเวลาว่างไม่ตรงในแต่ละวันนะคะ ตามความเหมาะสม แต่วิธีนี้คือเราจะไม่ได้กำหนดวิธีเวลาอ่าน จะไม่ได้กำหนดว่าเราจะต้องอ่านเวลาไหน แต่เราจะกำหนดเนื้อหาที่จะอ่านให้แน่นอน โดยในตารางจะต้องกำหนดไว้เลยว่า 1 วันต้องอ่านเรื่องอะไรให้จบ 1 เรื่องย่อย ในแต่ละวิชา จะสามารถอ่านเวลาไหนก็ได้ ตามที่เราสะดวกนะคะ ขอแค่ให้จบเรื่องตามที่เรากำหนด ซึ่งบางคนอาจจะว่างช่วงเย็น มีภารกิจมีงานอื่นที่ต้องทำในช่วงเช้าแบบนี้เราก็สามารถมาอ่านได้นะคะ ซึ่งเป็นวิธีนี้ก็คือครูนุกใช้เองเลยนะคะ วิธีนี้ก็คือไม่ได้กำหนดตารางเวลาที่แน่นอน แต่ว่าใช้กำหนดเรื่องเนื้อหาที่จะต้องอ่านให้แน่นอนนะคะ 1 เรื่องอ่าน 1 วันในแต่ละวิชาแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เรารู้ว่าเราจะต้องใช้เวลาอ่านทั้งหมดกี่วัน แบบนี้ก็จะเหมาะสมมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อาจจะทำอาชีพอื่นด้วย อาจจะเป็นครูอัตราจ้างอยู่ด้วยแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราอ่านเนื้อหาตามวันเวลาที่เรากำหนดแล้ว ในแต่ละวันเราก็จะต้องทำสรุปเนื้อหาในเรื่องที่อ่านด้วยนะคะ ในแต่ละวันเมื่ออ่านจบตามที่กำหนดแล้ว ให้สรุปเนื้อหาเป็นภาษาที่ตนเองเข้าใจไว้เป็นเรื่องๆนะคะ อันนี้เน้นตรงที่ว่าเป็นภาษาที่ตนเองเข้าใจง่ายที่สุดนะคะ เป็นภาษาของเราเอง การสรุปก็จะมีรูปแบบหลากหลายแบบ บางคนสรุปแบบผังมโนทัศน์ หรือแบบ mind mapping อะค่ะ วิธีนี้ก็จะได้รับความนิยมมากๆ หรือบางคนอาจจะเขียนบรรยายเลยเป็นหัวข้อหัวข้อต่อกันลงมาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ การที่เราสรุปเนื้อหาไว้เป็นวิธีที่ดีมากๆเลย เพราะว่าครั้งต่อไปครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 4 5 6 ที่เราจะนำมาอ่านเราก็จะนำสรุปที่เราสรุปไว้มาอ่านจะช่วยให้เราอ่านเนื้อหาที่กระชับมากขึ้น และจะช่วยให้เราจำได้เร็วขึ้นนะคะ เทคนิคที่ 4 ก็คือทำแบบทดสอบ อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ถ้าเราอ่านเนื้อหาเพียงอย่างเดียว แต่ไม่เคยทำแบบทดสอบหลังอ่านเลย แบบนี้เราก็จะไม่ค่อยเข้าใจว่าโจทย์จะออกแบบไหนนะคะ ซึ่งการทำแบบทดสอบเป็นวิธีที่ดีมากๆอีกหนึ่งวิธีนะคะ หลังจากที่เราอ่านจบเรื่องไหน ให้ทำแบบทดสอบเรื่องนั้นเลย และที่สำคัญคือให้เราเก็บคะแนนแต่ละรอบไว้ เพื่อเปรียบเทียบว่าได้คะแนนเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ เป็นการทำให้เราทราบว่าเราจะต้องอ่านเนื้อหาตรงไหนเพิ่มเติม หรือเนื้อหาตรงไหนที่เราเข้าใจแล้ว ก็จะทำให้เราอ่านเนื้อหาตรงที่ไม่เข้าใจได้มากขึ้นนะคะ เทคนิคที่ 5 คือ ติดตามข่าวสารเหตุการณ์ปัจจุบันนะคะ ทั้งเรื่องการศึกษา สังคม การเมือง เศรษฐกิจ กีฬา และอื่นๆ ผ่านทั้งช่องทางทีวี หรือ Facebook หรือ LINE หรือว่าช่อง YouTube ต่างๆ ก็ได้นะคะ และที่สำคัญคืออย่าลืมจดบันทึกข่าวสารหรือว่าเหตุการณ์ที่สำคัญไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เอาไว้ทบทวน ว่าในช่วงเวลาแต่ละช่วงมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น มีข่าวสารสำคัญสำคัญอะไรเกิดขึ้นแบบนี้นะคะสำหรับเทคนิคทั้ง 5 เทคนิคที่ได้พูดไปในวันนี้นะคะ ก็จะช่วยให้คุณครูใช้ในการเตรียมตัวสอบบรรจุข้าราชการครูได้ไม่มากก็น้อยนะคะ นุกก็ขอให้คุณครูทุกท่านโชคดีในการสอบบรรจุข้าราชการครูนะคะ ถ้าคุณครูท่านใดอยากทราบเกี่ยวกับเนื้อหาข้าราชการครูที่เราจะต้องสอบเรื่องอะไร สามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอในช่อง YouTube ครูนุกสอนเลขได้เลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ